โอ้ยเยอะเกิน
อะไร ว่า
ทำไม
แล้วไม่ซื้อของ ตัดแล้วไม่ซื้อ แล้วทำไม คือไม่นานแล้ว คืนแล้ว
แล้วมันคือคนเดียวที่ได้ข้อสอบ แล้วห้องอื่นน่ะก็หมุนวงล้อสอบซ่อม มีห้องเจ็ดได้ข้อหนึ่งแค่เพียงหนึ่งคนสองคนมั้งได้คนหนึ่งประมาณเนี้ย แล้วก็ ห้องเก้ามีคนหนึ่งมั้ง แต่ข้อสามนี่กระหน่ำ summer sale หมุนแล้วได้ข้อสามกันแบบ อ่ะเด็กๆมาดูครับ อ่ะสวัสดีเด็กๆทุกคนนะครับ เดี๋ยวเราจะมาติวสอบนะครับ เรื่องโมเมนตัมและการชนกันนะครับโมเมนตัมและการชนข้อออกออกสี่ข้อข้อสอบออกสี่ข้อด้วยกันเออแต่สี่ข้อนี้อยู่ตรงไหนอ่าสี่ข้อนี้อยู่ตรงไหน เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ย้อนกลับไปดูของบทของโมเมนตัมและการชนนะ ทุกคนจดเลคเชอร์นะครับ ได้แล้วแหละนะครับ ทุกคนจดเลคเชอร์เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่คราวนี้เลคเชอร์ของเราจะมีประโยชน์ก็ต่อเมื่อข้อสอบออกตรงที่เลคเชอร์มา แต่จะมีการเปลี่ยนตัวเลข มีการเปลี่ยนตัวแปรเพียงเล็กน้อยอ่ะย้อนกลับไปดูนะครับโมเมนตัมและการชน อุ้ยผ่านข้อสอบแล้วนี่อุ้ยเอ๊ะเอาไงดีเนาะอุ้ยอุ้ยทำไมดอกจันอะไรไปเยอะแยะเลยเนี่ย ข้อสอบออกไปทั้งหมดแปดข้อนะครับ ยังไม่รู้ ข้อสอบยังไม่รู้ว่าเราจะทำยังไงกับแปดแปดข้อนี้ดี เออ เราจะทำยังไงแบบแปดข้อนี้ดีว่า เราจะตัดข้อไหนออกอ่าเราจะตัดข้อไหนออก เราจะเอาข้อไหนไว้ เออเพราะฉะนั้นเด็กมาดูกันนะครับ ในในแปดข้อที่ครูออกไป มีข้อหนึ่งที่ออกซ้ำกันแสดงว่าเป็นข้อที่ง่ายที่สุดครับ คือข้อ impulsive กับ impulsive force อ่าการหาแรงดลและการหาการดลครับอ่ะนักเรียนไปดูนะครับ ในบทที่หกโมเมนตัมและการชน ใน quiz นี้ข้อสอบทั้งหมดสี่ข้อ แต่ออกไปแล้วแปดข้อ แต่แปดข้อเนี่ยสิ่งที่ให้หาพร้อมกันมีหนึ่งข้อครับหนึ่งข้อนะหนึ่งข้อก็คือการหาแรงดลและการดล impulsive กับ impulsive force อ่ะเพราะนั้นทบทวนครับ การหาแรงดลหายังไง แรงดลหาเกิดจากอะไรครับ แรงดลคือ F ใช่ไหม F เกิดจากอะไรครับ delta P ส่วนด้วย delta T ซึ่ง delta P ก็คือผลต่างโมเมนตัมหรือโมเมนตัมที่เปลี่ยนแปลงไปก็คือต้องเอาโมเมนตัมที่เกิดหลังลบด้วยโมเมนตัมที่เกิด เกิดก่อนนะครับอ่าเพราะฉะนั้นโมเมนตัมเกิดขึ้นได้ยังไง โมเมนตัมเกิดจากมวลคูณด้วยความเร็ว โอเคนะเพราะโมเมนตัมเป็นเวกเตอร์ เน้นย้ำว่าโมเมนตัมเป็นเวกเตอร์การหาขนาดแล้วต้องดูต้องมีทิศทางแต่ถ้านักเรียนวาดรูปมาให้เห็นว่าทิศทางไปทางซ้ายไปทางขวา อย่างชัดเจนก็ครูก็ถือว่ารูปนั้นสมบูรณ์แล้ว แต่คราวนี้ impulsive force เนี่ยนะครับ ก็คือขนาดของนะครับแรงดลแต่ขนาดของการดลนะครับการดลก็คือ impulsive เพราะฉะนั้นการดลมันเกิดจากอะไรการดลเกิดจากเอา delta T ที่อยู่ข้างล่างเนี่ยขึ้นไปคูณ ดังนั้นมันก็เกิดจากผลคูณของแรงคูณกับ delta T ซึ่งมีค่าเท่ากับ โมเมนตัมที่เปลี่ยนแปลงไป ดังนั้นโมเมนตัมที่เปลี่ยนแปลงไปเราใช้ตัวย่ออีก้อนเนี้ยคือตัวย่อคือตัว I impulsive นะครับเพราะฉะนั้น I ก็จะมีค่าเท่ากับ delta P หรือโมเมนตัมที่เปลี่ยนแปลงไปนั่นเองเพราะฉะนั้นหนึ่งข้อออกตรงนี้อ่ะไปย้อนดูโจทย์ครับ อุ้ย ไม่ออกข้อนี้ ไม่ออกข้อนี้ครับไม่ออกเป็นกราฟมาให้ ก็จะเหลือข้ออะไร มีมวลมาให้หนึ่งก้อนใช่ไหมเคลื่อนที่มาด้วยความเร็วเท่านี้ใช้เวลาไปเท่านี้เฮ้ยมันก็มีโจทย์ข้อหนึ่งนะแต่ข้อหนึ่งมันดูง่ายเกินไปหรือเปล่า อืม ถ้าออกข้อนี้มันก็จะดู ใจร้ายเกินไปไหม สุดๆไปเลยเหรอ แต่เป็นผล คูณเอ้ยเป็นผลรวมของข้อหนึ่งอ่ะเลเวลนะอยู่กับข้อหนึ่ง รวมกับ ข้อสามแต่ข้อสามมันเป็นการตกไงแต่ข้อนี้ข้อนั้นมันอาจจะไม่ได้เป็นการตกอุ้ย เข้าใจปะ เข้าใจสิ่งที่ครูจะสื่อไหม เข้าใจสิ่งที่ครูจะสื่อไหมการหาแรงดลการหาการดลของครูเนี่ยคือข้อนี้มันเป็นก้อนหินแล้วก็มีแรงที่ทำให้ก้อนหินเนี่ยเคลื่อนที่ไป ใช่ไหมแล้วมันก็มีแรงต้านที่พยายามหยุดก้อนหินก้อนนี้ แต่คราวนี้โจทย์มันข้อนี้มันจะเป็นผลรวมระหว่างข้อหนึ่งกับข้อสาม คือหาทั้งแรงดลและหาทั้งการดลโดยกำหนดมวลมาให้ซึ่งมวลไม่ใช่สองกิโลกรัมมวลรู้สึกเป็นห้ามั้ง โอเคนะเป็นมวลห้ากิโลกรัม อืม หงุดหงิดอยากบอกใจจะค่ะ อะไร อ่ะมีมวล มีความเร็วต้นมีความเร็วปลาย โอเคนะมีมวลมีความเร็วต้นมีความเร็วปลายมาให้ ถ้าฉันบอกฉันก็จะได้เฉลยข้อสอบเลยไหม
เอาเลยเอาเลย
ข้อนี้มันง่ายเกินไปมันมันบอกมากมันบอกมากไม่ได้เดี๋ยวมันเดี๋ยวไปบอกข้อหลังๆแล้วกันที่ข้อที่มันยากๆที่จะบอกอ่ะคือหมายความว่ามีมวล เดิมเนี่ยมันเคลื่อนที่มาด้วยความเร็ว u อ่านะครับมวลนะเดิมเคลื่อนที่มาด้วยความเร็ว u หลังจากนั้นมีบางสิ่งบางอย่างทำให้ความเร็วแบบมันเปลี่ยน ความเร็วเปลี่ยนถ้าเปลี่ยนเหมือนข้อหนึ่งคือมาต้านทำให้ความเร็วมันช้าลง หรือถ้าเหมือนข้อสอบก็คือเพิ่มความเร็วเพิ่มเอ้ย เอ๊ะพูดอะไรไป คือความเร็วเพิ่มขึ้น อ่ะ ตรงนี้เสร็จแล้วเดี๋ยว
เออถ้าจะเปิดไฟล์ข้อสอบ
อะไร มีรูปมาให้ไหม เดี๋ยวเดี๋ยวไข่มุกมันก็ดูแคลนครูอีกว่า แล้วหนูจะเอาคะแนนจากไหนหนูจะเอาวาดรูปมาจากไหนดังนั้นไม่วาดมาให้จินตนาการเอง พอให้วาดเองก็ไม่วาดพอวาดมาให้ก็มาบอกว่าแล้วหนูจะเอาคะแนนจากไหน อ่ะ เอาโอเคนะข้อสอบจะประมาณนี้นะเด็กๆคือมีวัตถุ อ่ามวลหนึ่งอ่ามีวัตถุก้อนหนึ่ง กำลังเคลื่อนที่มาด้วยความเร็วอยู่อ่าสมมติไปข้างหน้า แล้วคราวนี้มันเกิดการเปลี่ยนแปลงความเร็วซึ่งมันจะไปทำอะไรมันก็ต้องมีแรงบางอย่างที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงความเร็วเกิดขึ้นก็เปลี่ยนแปลงความเร็วเป็นความเร็ว v อ่าพอความเร็วมันเปลี่ยนแปลงความเร็ว v โจทย์อาจจะสั่งหา การดลก็คือสั่งหาทั้งการดลแล้วก็สั่งหา F แล้วก็สั่งหา I สั่งทั้ง F และ I ว่าเท่ากับเท่าไหร่ หาทั้งคู่แหละเอาง่ายๆ ดังนั้นแต่ค่าที่หนูให้มาเนี่ยอาจจะไม่รู้เวลาไง เข้าใจปะหนูอาจจะต้องไปหาเวลามาก่อนหรือเปล่า ใช่ไหมก็ย้อนกลับไปดูว่าเราจะหา t มาจากสมการไหนได้บ้าง อ่าหรือถ้าเกิดครูกำหนดระยะมาให้อ่ามี S มี U มี V หา T มันก็คงแบบไม่ยากอะไร เข้าใจยังข้อนี้มันเป็นข้อสอบง่าย โอเคนะน่าจะได้เต็มถ้าไข่มุกสุ่มไข่มุกก็น่าจะสุ่มซ่อมมันก็คงได้ข้อนี้แหละ เพราะด้วยแบบว่าบุญญาบารมี ใช่ไหมอ่ะโอเคนะ อันนี้ข้อหนึ่งจบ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 ข้อหนึ่งไปเท่านี้เดี๋ยวพูดมากกว่านี้แบบข้อสอบหลุด โอเคนะ ฉันอัดคลิปอยู่เนี่ย ใช่ไหม ก็อัดคลิปอยู่อ่ะ ว่าอะไร อ่า ต่อมา ข้อสอบเราเรียนเรื่องกฎอนุรักษ์อะไรไปนะ เออกฎอนุรักษ์โมเมนตัม เอ๊ะกฎอนุรักษ์โมเมนตัมที่เรียนไปเนี่ย ในเมื่อมัน อนุรักษ์พลังงานมาแล้วจะออกอนุรักษ์โมเมนตัมในการพิสูจน์มันก็คงไม่ได้ยากอะไร อ่ะกฎอนุรักษ์โมเมนตัมง่ายกว่ากฎอนุรักษ์พลังงานอีกใช่ไหมอ่ะเราต้องการอะไรนักเรียนดูนะนักเรียนก็แบ่งฟังก์ชันอะไร อืมทำไมต้องดอกจันไว้ด้วยล่ะ เออทำไมต้องดอกใหญ่เวอร์ขนาดนี้ทำไมมันเป็นอะไรอะไรเออก็อยากจะบอกไปว่ากฎอนุรักษ์โมเมนตัมเนี่ยทุกๆครั้งที่วัตถุเกิดการชนกันเกิดขึ้นจะเป็นไปตาม law of conservation of momentum ดังนั้นเด็กๆก็ต้องดูแยกสถานการณ์ให้ออกดังนั้นรูปไม่มีต้องวาดรูปมาให้ว่าเกิดอะไรขึ้น กฎอนุรักษ์โมเมนตัมก็สถานการณ์ก่อนชนเกิดอะไรขึ้นสถานการณ์ระหว่างชนเกิดอะไรขึ้นระหว่างแล้วก็สถานการณ์หลังชนเกิดอะไรขึ้นดังนั้นเวลาเด็กๆแยกแยกให้ชัดเจนบอกแล้วอย่างละเอียดนะครับวาดเองกำหนดตัวแปรเองในกฎอนุรักษ์โมเมนตัมเราบอกว่าอะไรนะจงแสดงให้เห็นว่า หลังชนนั้นโมเมนตัมรวมก็มีค่าเท่ากับก่อนชนเฮ้ยก็โจทย์มันดูง่ายนะโจทย์สั้นมากโจทย์มีรู้สึกบรรทัดเดียวมั้ง โจทย์บรรทัดบรรทัดครึ่งประมาณเนี้ยจงแสดงให้เห็นว่า วัตถุ A และ B ก่อนชน จะมีโมเมนตัมเท่ากับ หลังชนประมาณนี้ เอ๊ะก็ไปดูซิว่าวัตถุ A มันจะเหมือนอันไหนวัตถุ B มันจะเป็นยังไงอ่า ห้องเก้าห้องเจ็ด เข้ามาดูก็มาดูเข้ามาดูก็ฟังไว้ด้วยนะแล้วฮะอ่าอันนี้ข้อสอง มันอยู่หน้าที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้ดอกไปแล้ว <laughs> ทำไมต้องพูดดังให้มันติดในติดในคลิปขนาดนี้ล่ะ อ่าเพราะฉะนั้นก็อืมถ้าออกพิสูจน์ก็คงแถวแถวนี้ละมั้ง อ่าถ้าออกพิสูจน์ก็คงแถวแถวนี้แหละนะครับอ่ะเพราะฉะนั้น law of conservation of momentum นะบอกขนาดนี้แล้ว มึงต้องไปทำอะไร มึงมึงนั่งดูมึงนั่งดูมึงไม่เขียนมามึงก็ทำ
ก็จะไปสอบด้วย
เสียใจมากนะ ฉันอุตส่าห์บอกทุกคนขนาดนี้
คนดีฟังแล้วยอม
เออ รอบเนี้ยรอดูเลยไป
เอาให้มันเต็มนะบอกก่อนนะ อยากให้มันเต็มใจจะขาด นักเรียนเข้าใจไหมว่าตรวจข้อสอบตอนที่นักเรียนทำเต็ม ตรวจแบบสิบเจ็ด สิบเก้าจุดเจ็ดห้าเนี่ยมันสนุกสุดแล้ว หาจุดแบบจุดนิดนึงหักศูนย์จุดสองห้าเพื่อให้ได้เต็มเนี่ย เปล่าจ้าพิมพ์นะพิมพ์เขาคุณพิงเขาแบบ เขา เขาเป็นเขาชอบเลขนี้ เขาชอบสิบเก้าจุดเจ็ดห้า อ่าเขาได้มาสามรอบแล้วครับ อ่ะ ดังนั้นแต่คราวนี้มาดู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 แต่หน้านี้หน้านี้หน้าที่เท่าไหร่เนาะ การชนยืดหยุ่น กรณีที่วัตถุที่ถูกชนเนี่ยมันหยุดนิ่ง แต่คราวนี้ครูให้ vary มวล อ่าครูให้มีมีโจทย์ที่ครูให้ vary มวลใช่ไหม เอ๊ อืม มวลเท่ากันชนกันเป็นอย่างไร มวลน้อยชนมวลมากเป็นอย่างไร มวลเท่ากันชนกันเป็นยังไง มวลมากชนมวลน้อยเป็นยังไง เอ๊ะทำไมมันเหมือนข้อนี้จังเลย เพราะว่าอะไร เราต้องไปหา วี สอง มาก่อน เพราะ วี สอง มีค่าเท่ากับ สอง U สอง M หนึ่ง U หนึ่ง ส่วน M หนึ่ง บวก M M สอง นี่ไง และหนูก็ไปเอาหา วี สอง มาได้เสร็จใช่ไหม หนูก็ไปหา วี หนึ่ง จากอะไร U หนึ่ง บวก วี หนึ่ง เท่ากับ U สอง บวก วี สอง ดังนั้นมันทำไมมันถึง ข้อนี้ล่ะ อ่ะ ข้อนี้จะออกก็ได้นะ ถ้าออกข้อนี้จะไม่ได้ออกชน และแยก
ฮะคนละไปด้วยกัน
อืม จะเลือก จะเลือกนะ จะเลือกนะ อันนี้คือชน แล้วมันอาจจะติดกันไป ชนแล้วมวลเท่าแยกกัน ชนแล้วสะท้อนกลับ ถ้าออกข้อนี้ก็อาจจะไม่ได้ออกชนแล้วติด ชนแล้วแยก อ่า โอเคนะ เพราะฉะนั้นมันคือลูกบิลเลียด เอาง่ายๆ มันคือลูกบิลเลียด ข้อสอบมันบอกว่าลูกบิลเลียด อ่า เพราะฉะนั้นให้จำข้อนี้มาเพิ่มเผื่อใจดีออกข้อนี้ด้วย เพราะนี่นี่คือข้อสอบหนึ่งในหก หนึ่งในแปดข้อ อ่า ดอกจันไปแล้วนะ หนึ่งในแปดข้อที่ออกข้อสอบเสร็จแล้ว ยังไม่เลือก อ่า เพราะฉะนั้นข้อนี้มันง่าย ถูกไหม ถ้ามาเทียบแล้วอ่ะ ข้อนี้ง่ายที่สุดแล้ว มวลเท่ากันชนกันเปลี่ยนแวรี่มวลเอง ถูกป่ะ อ่า หรอไข่มุกมันยากแต่ข้อหนึ่งเลยเหรอคะ ทำไมมันถึงยากตั้งแต่ข้อหนึ่งล่ะ อุ้ยถูกข้อนี้ ทำไมข้อนี้ทำไมไปหยุดข้อนี้ได้ล่ะเนาะมือเนี่ย ทำไมไปหยุดข้อนี้ได้
ที่คือทะลุ
เออ ชนไม่ยืดหยุ่นไง เออมันคือชนไม่ยืดหยุ่นและชนเลยไงลูกปืนดันไปอยู่ในกระสอบทรายเพราะฉะนั้นทำไมถึงไปอยู่ในนี้อยู่ในหนึ่งข้อหนึ่งหนึ่งในแปดข้อนะ อันนี้อยู่ในหนึ่งในแปดข้อนะครับ ตัดอะไร โอ้โห อ่ะข้ออื่นอาจจะหนักกว่านี้ก็ได้นะไข่มุกนะอ่ะเด็กๆครับข้อนี้นะอ่ะข้อนี้นะดูนะ ข้อนี้นะครับ มันอยู่ในมันอยู่ในแปดข้อนั่นแหละก็คือยิงปืนเข้ามาชนถุงทรายก่อนชนเป็นยังไงเราต้องการเอากฎอนุรักษ์โมเมนตัมที่เพิ่งพิสูจน์มาเมื่อกี้เอาไปใช้ไง ใช่ไหม อ่ะ ใช่ไหม อ่ะมันแล้วแต่นะอ่ะตรงเนี้ยจะใช้วิธีไอตัสก็ได้นะไอตัสมันแยมันหามันหาอะไรครับมันหา วี สอง จาก จากห้าสมการ ก็หาได้ ไม่จำเป็นต้องหาจากกฎอนุรักษ์พลังงานเหมือนที่ครูหา ถูกไหมอ่ะหาจากห้าสมการก็ทำได้เหมือนกันครับตรงเนี้ยแล้วเรานักเรียนก็จะได้ V ออกมาเนาะอ่ะเพราะฉะนั้นข้อเนี้ยโจทย์ข้อนี้นะครับนักเรียนดูให้ดีว่าก่อนชนมันเกิดยังไงหลังชนเกิดยังไงไม่มีรูปให้ ไม่มีรูปให้ ดังนั้นคะแนนวาดรูปถ้าวาดรูปนี้มากากๆก็ได้แล้วหนึ่งคะแนน กากมากก็อาจจะได้ไปศูนย์จุดห้า กากกากก็อาจจะได้ศูนย์จุดสองห้า คำว่ากากกากรู้ยัง คือถ้าแบบว่าวาดมาแบบเต็ม steam ขนาดนี้ให้เห็นฟังก์ชันว่าก่อนชนเป็นยังไงหลังชนเป็นยังไงแรงมีไปทางไหนอ่ะ
โอ้โห
เต็มร้อยมั้ง
ผม
อ่ะดังนั้นมาหยุดข้อนี้ก็ยอมย้อนกลับไปดูมวลของลูกปืนอาจจะไม่ใช่ยี่สิบห้ากรัม เปลี่ยนแค่มวล โอ้ย จิตใจไปทำด้วยอะไร จะเอาแม้กระทั่งรู้ว่ามวลหนึ่งจุดมวลสิบห้ากรัม เฮ้ย ไม่เป็นไร เป็นคุณไปเปลี่ยนมวลเป็นสามสิบกรัมกัน
เกิดข้อสอบอยู่มันขึ้นร้อยกว่า
ไป
ทำไมแค่เปลี่ยนถุงทรายเป็นสี่กิโลกรัมมันจะเปลี่ยนไม่ได้ใช่เหรอ
โง่เลย
อ่ะโอเคนะ อุ้ย
ไม่ออกนะ
อุ้ ย มือไม้สั่นเลยการระเบิดในหนึ่งมิติ อ่าระเบิดหนึ่งมิติมาแน่นอนสอนไปกี่ข้อสอนไปสองข้อเลือกมาข้อใดข้อหนึ่ง อะไรจะง่ายขนาดนี้ว่าสอนข้อสอบข้อเนี้ย อะไรนะ เออไม่ข้อแปดก็คงก็ข้อเก้าเนี่ยแหละเพราะว่าออกการระเบิดเพียง ในหนึ่งมิติเท่านั้นไม่ได้ออกการระเบิดสองมิติแต่อย่าลืมเรียน projectile motion อยู่เอ๊ะบทนี้ projectile motion มา เอ๊ะมันก็ต้องน่า อะไร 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 เอ้าอาจจะเป็นข้อแปดก็ได้ใครจะไปรู้
โจทย์ในในชีตเนี่ยสิบเอ็ดข้อเรื่องออกแปดข้อทั้งหมดเลยเออ
อะไร ทำมาแล้วแปดข้อนะโจทย์มันเสร็จแล้วแปดข้อ
เอาเราเนี่ย อุ้ยแปดคุณลำดวน อุ้ย
อ่ะเพราะฉะนั้นการระเบิดนักเรียนดูให้ดีนะฟังก์ชัน
แม่
ก่อนระเบิดเป็นยังไงข้อนี้ วาดรูปมาให้ แต่เป็นรูปแบบกากกากมาให้ อ่าโอเคนะ ข้อนี้นะครับระเบิดเนี่ยวาดรูปแบบกากกากมาให้ ดังนั้นเด็กๆก็ต้องทำอะไรเพิ่มเติมเขียน free body ให้เห็นว่ามันมีอะไรเป็นยังไงก่อนระเบิดเป็นยังไงอ่ะแปลว่า อืม มาหยุดหน้านี้นานจังล่ะ อืม สไลด์ก็ไม่ค่อยไป อะไรนะ
วันเป็นปาก
อะไร
บอกไม่ได้ อุ้ย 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 เฮ้ย เฮ้ย ลูกบิลเลียด ไม่ได้ไม่วาด ก็มีแปดข้อข้าวฉันออกมาแปดข้อตอนนี้เป็นบอกเอาตอนนี้กี่ข้อแล้ว แรงโดนการโดนกฎอนุรักษ์โมเมนตัมใช่ไหมมวลใช่ไหมมวลชนการติดกันมวลชนกันแยกกันใช่ไหม เออแล้วก็อะไรดีดตัวระเบิดใช่เปล่าลูกถุงทราย ใช่ไหมยิงปืนถุงทรายเออและข้อนี้แหละ จะเป็นข้อที่ไอ้เกียวจับฉลากแล้วต้องทำ ด้วยความซวยของเกียวนั้น อ่ะลูกบิลเลียดออกแน่นอนฉันบอกเลย
เฮ้ confirm
อะไร
กูบอกแน่นอน
ก็แน่ล่ะยังไงก็ต้องออกก็วะ เพราะว่าชนสองมิติยังไม่ได้ออกเลยเพราะถ้าจะออกชนสองมิติก็ต้องออกชนสองมิติที่ชนแบบยืดหยุ่น โดยไม่ได้ผ่านจุดศูนย์กลางมวล อ่าเพราะฉะนั้น ถ้าจะดอกก็ดอกไปเลยข้อนี้แหละ อะไร อะไรนะ ก็สองมิติมีข้อเดียวเนี่ยที่จะออก ใช่มันต้องออกแน่นอนเพราะสอนสองมิติมันเป็นไปข้อเดียวถูกปะ อ่ะเพราะฉะนั้นเด็กๆดูข้อนี้นะครับก่อนชนเป็นยังไง หลังชนเป็นยังไงมุมมุมก่อนชนกับหลังชนเท่ากันเป็นยังไงครับตัด มุมก่อนชนกับหลังชนมุมจะเท่าไหร่ มุมทำมุมกันเท่าไหร่ มุมรวม เออมุมรวมเก้าสิบองศาเออ อยากจะบอกใจจะขาด ก็บอกแล้วนี่ไงค้างนานขนาดเนี้ย มันจะเอาอะไรอีก เดี๋ยว ถ้าพวกแกตกแล้วกูจะตีเรียงตัวเลย
กูครับตีเลยครับ ตีเลยครับ
โอเคไหมเพราะฉะนั้น โปรโมชั่นก็คือดอกจันวันนี้มาเพื่อชี้เป้าเข้าดูได้ ไม่เข้าดูก็ได้
ดูเถอะ
แต่ดูเถอะ <laughs> ดูเถอะเพื่อให้ฉันตรวจข้อสอบได้ง่ายขึ้นกรุณาเข้ามาดูกันเถอะนะอ่ะโอเคเพราะฉะนั้นนะครับบทนี้ออกสี่ข้อสี่ข้อนะแต่ข้อสอบออกไปแล้วแปด ข้อออกไปแล้วแปดนะครับที่แน่นอนออกพิสูจน์มาข้อหนึ่ง ออกอะไรมาข้อหนึ่ง ออกอะไรมาข้อหนึ่ง อะไรไม่รู้ลูกบิลเลียดอะไรนะโอ๊ยงงงง
คนสองมิติ
เออออกแรงโดนกับการโดนไปอีกข้อหนึ่งโอ้ย ที่เหลือก็เป็นถุงทรายกับมวลแล้วว่าจะเอาข้อไหนมาออก ระเบิดเฮ้ยระเบิดออกไปอีกข้อหนึ่งอุ้ย ไปแล้วไปแล้วไปแล้วโอเค เข้ามาดูได้
ขออีกสองนาทีนะครับ
อ่าเข้ามาดูก็ได้ ไม่เข้ามาดูก็ได้นะครับอ่าเพราะฉะนั้นก็ให้ทุกคนตั้งใจสอบนะครับ ตัดแล้ว